สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พักที่ ไอวอรี่โคสต์นะครับอ่าหรือว่า Côte d'Ivoire ผมเรียกว่าไอวอรี่โคสต์ดีกว่า เพราะว่า ทุกคนน่าจะจำชื่อนี้ได้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเล่าอะไรให้ฟังว่าได้มาทำอะไรบ้างเนาะ แต่ก่อนอื่นวันนี้ขอคลิป สบายๆสักคลิปหนึ่งนะครับ เมื่อวานก็ก่อนที่จะเข้ามาที่พักเราก็ให้ทางคุณเซกานะอ่าจำไว้ว่าคุณเซกาคือใคร คุณเซกาคือคนที่มาดูแลทีมพวกผมนะ ทีม BAOKASET ที่มาทำภารกิจนะฮะช่วยเหลือนะครับทาง ประเทศไอวอรี่โคสต์ในด้านการเกษตรก็แล้วกันนะครับ ผมบันทึก คลิปเนาะอยู่ที่ห้องพักผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะย้ายห้องละจะไปอีกเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ นะครับเวลาในขณะนี้นะครับที่ไอวอรี่โคสต์ก็คือ สองทุ่มสี่สิบหกนาทีผมเข้าที่พักแล้ว ห้องค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับ ห้องพัก ตอนนี้ที่นี่ สองทุ่มสี่สิบเจ็ด ที่นี่นะครับ เวลานะครับจะช้ากว่าประเทศไทยอยู่ เจ็ด ชั่วโมง ครับ ตอนนี้ประเทศไทยครับลูกสาวกับคุณนายผมก็กำลังคงนอนหลับอยู่เมื่อกี้ก็ ตีสองครึ่งก็มาทักไลน์กันอยู่นะครับ พาลูกสาวเข้าห้องน้ำนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววันที่ผมไปแวะนะครับมินิมาร์ทที่ อาบีจันนะครับที่ไอวอรี่โคสต์นะครับเนี่ยนี่ฮะได้มาแล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างเนาะเมื่อวานหมดไปแล้วหนึ่งอัน อันนี้เป็นสิ่งที่ BAOKASET ชอบมากนั่นก็คือไปไหนมาไหนก็ลองครับ <laughs> ก็คือเบียร์นะครับ เบียร์ตัวนี้ครับคนที่ไอวอรี่โคสต์แนะนำผมนะคุณ เซกาบอกว่าตัวนี้ครับโคดี้โคดี้เลยบอกนะฮะ แอลกอฮอล์ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับ อันนี้เมื่อเมื่อคืนนี้ใส่ไปแล้วครับ อร่อยมากชอบมาก ก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง ตัวนี้นะครับ ราคาเดี๋ยวผมดูราคาก่อนนะครับ เบียร์ป๋องนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ นะฟรังเซฟา ก็คือเงินฟรังนะครับ สามร้อยห้าสิบ ไม่ต้องพูดหรอก เอาพูดเป็นบาทไทยก็แล้วกันนะครับ เงินบาทก็ป๋องนี้คือป๋องละ ยี่สิบ บาทครับผม เบียร์ ยี่สิบ บาท แต่ว่ารสชาติดีอร่อยมากเมื่อคืนเนี่ย ตัวนี้แหละที่ช่วยผมนอนหลับคืนแรกที่ไอวอรี่โคสต์ครับ สุดยอดมาก ป๋องละ ยี่สิบ ครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ ผมเห็นเบียร์ตัวนี้เขาเรียกว่าเบียร์บ็อกซ์นะครับ เนี่ย เบอร์รี่บ็อกซ์ ก็คือผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับผม นะผมก็ไม่รู้คืออะไร ก็เลยลองซื้อมาชิม ยังไม่ได้ชิมเลยตัวนี้ครับ อืม แต่ว่าเขาบอกว่ามีแอลกอฮอล์อยู่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกับเบียร์ช้างนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองนะตัวนี้ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนรู้เนาะ ที่ อ่า ไอวอรี่โคสต์นะครับ ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือเขามีน้ำแร่ แร่ธรรมชาตินะฮะ ซึ่งผมว่าราคาค่อนข้างถูกมาก อย่างขวดนี้ผมซื้อมาสองขวดนะ ลิตรครึ่ง อ่า ลิตรครึ่งตัวนี้นะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าขวดหนึ่งขวดหนึ่งเนี่ย ราคาอยู่ที่แค่สิบเท่าไหร่เนี่ย สิบเจ็ดบาท น้ำแร่นะครับเนี่ย ขวดใหญ่ขนาดเนี้ย ขวด ขวดลิตร ลิตรครึ่งนะ สิบเจ็ดบาทนะฮะ แล้วก็ขวดเล็กตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือครึ่งลิตรนะฮะ ห้าร้อย ห้าร้อยนะครับ ถ้าบ้านเราขายก็ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณสัก สิบสอง บาทประมาณเนี้ย สิบ แต่อันนี้ก็เข้ากันครับ อันนี้ก็คือ สิบ บาท ขวดละ สิบ บาทนะฮะ อันนี้คือน้ำแร่ มาที่นี่ต้อง ต้องดื่มน้ำแร่นะครับ ของ ไอวอรี่โคสต์ อีกอันนึงนะฮะ ที่ อ่า คน ไอวอรี่โคสต์ ชอบกันมาก วันนี้ผมเดินทางไปตามชนบทเนาะ ริมทางนะฮะ เขาจะขายพวกถั่วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ธัญพืชต่างๆนะฮะ อ่า ทุกคนจะงงขึ้นแบบนี้ครับ นี่ฮะ เป็นขวดครับ เยอะมากครับตัวเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมยังไม่ได้ชิมนะ แต่ว่าทางท่านอื่นบอกว่ามะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่นี่อร่อย แล้วก็ราคาถูกมาก อย่างกระป๋องตัวนี้เนาะ มันจะมีปริมาตรบอกอยู่นะ แล้วก็มีวันเดือนปีผลิตนะฮะ อร่อยมากครับ คือกินได้ทุกวันเลย เปิดแล้วก็อย่างนี้เลยครับผม กระดกเลย สะดวกสบายมากเลย แต่ว่าผมเข้าห้องน้ำแปรงฟันแล้วนะวันนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างแพงนะ ถ้าเป็นคนที่ไอวอรี่โคสต์เนาะ อันนี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แต่ผมว่าคุ้มครับ ผมชอบกินถั่วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พวกแครกกงแครกเกอร์อะไรพวกนี้ครับ ก็ไม่แพงมากนะครับ แต่ว่าหลายๆอย่างที่แพงเห็นชัดเจนก็คือทุกคนจะอึ้งมาก หนึ่งก็คือสินค้าทางการเกษตร ที่ทางไอวอรี่โคสต์ไม่สามารถที่จะผลิตเองได้นะฮะ ทุกคนยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆ ก็คือมะเขือเทศ มะเขือเทศคล้ายๆกับมะเขือเทศราชินีที่เราขายบ้านเรานะ เป็น เป็นสายตัวนี้ฮะ คิดเป็นเงินมะเขือเทศกล่องเล็กๆแค่นี้ครับ ราคานะครับ เห็นบอกว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่ร้อย บาท ผมอึ้งเลยนะครับ ตกใจมากนะครับ แล้วก็อย่างปลานิลเพื่อนๆ นี่ครับปลานิลครับ ผมจะให้ดูเลย ปลานิลเขาตัวใหญ่มากครับเนี่ยปลานิล แต่ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะ ปลานิลตัวนี้นะครับ เขาขายกิโลละนะเพื่อนๆ นี่ครับผมให้ดูเลยนะครับ กิโลละ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ ฟรังเซฟา เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะครับ กิโลกรัมละ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะ ปลานิลบ้านเรา บ้านเรากิโลกรัมละ หกสิบห้าบาท เจ็ดสิบ บาท ไม่น่าเชื่อ ทั้งๆที่ติดประเทศที่เป็นต้นกำเนิดปลานิล แต่ที่นี่นะครับ ราคามหาศาล และพวกผลไม้ต่างๆบางทีนำเข้าจากเมืองนอกหมดราคาแพงมาก เดี๋ยวคราวหน้าผมคงจะได้ไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งผมมองว่าหลายๆอย่าง แล้วก็เออข้าวครับ อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่จะแพง ข้าวที่เขา เขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งพรีเมียมแล้วคือมาจากไทยนะ ภาคภูมิใจมากนะ Jasmine Rice นะครับ ก็คือเป็น เป็นข้าวหอมมะลิ อ่า ราคา ห้ ห้ากิโลกรัมเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ ตกประมาณ สามร้อย สามร้อย กว่าบาท เกือบเกือบ สามร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย ปลายๆนี่แหละนะครับ ต่อ ห้า กิโลกรัมนะฮะ แล้วก็คู่แข่งเรานะ เพื่อนๆ เพื่อนบ้านเวียดนามเรา ไซส์เท่ากันเลย แล้วออกแบบคล้ายๆกันเลย ราคาข้าวเขา ห้า กิโล ตกไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เขาก็บอกว่าฉันก็คือ จัสมินไลท์เหมือนกัน แต่เป็น จัสมินไลท์ของเวียดนาม บ้า น่าสนตื่นเต้นมากนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำวันนี้ แล้วก็เรื่องของการซื้อการอะไรพวกนี้ครับ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะ นะครับ มันวันที่สองนะครับ ไม่รู้ว่าครับโอกาสวันต่อๆไปจะได้เจออะไรบ้าง เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เม็กซี ครับผม สวัสดีครับ